พะเคยทุกยากจึงอยากให้พอเคยลําบากจึงอยากสวยเรือพราะเคยบม่มีอันจะกินจึงอยากแบ่งปันเพราะเคยไดครับการสวยเรืออุปธรรมจึงหูจักรสศาสตร์และสาบสิ่งทึงการให้สบายดีพอแม่พี่นอ้องมาอยู่กับครูคิวอีกเซนเกาิาเซนเดิมเนาะปัจจุบันครูคิวอยู่ที่เส้นทางเนาะราว่างที่อ่าเขาจะไปเคลื่อนลำธารพี่นอ้องแต่ว่าเส้นทางนี่เป็นเส้นทางที่เขามาเขาเคยมาหาผู้ยิ่งคนหนึ่งที่อ่า น้องเนาะน้องมาอยู่แคมจีนนําพอได้่าพอของแม่พอแม่ของลาวฮันไปเห็นไห้แล้วเห้น้องน้องผู้หญิงหันซื้อน้องออนเนาะอายุเพียงได้สิบหกปีเนาะกำลังเป็นสาวอยู่อยู่แคมคนเดียวอะ่ะได้เป็นน่องมื้อนี้เฮาสิมาหาน้องอีกเทื่อนึงเนาะพอเดี๋ยวมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากให้เฮามาหาอีกเทื่อนึงว่าอ่ามาบอกกับพอของน้องถ้าหากได้เจอพอของน้องอันบอกว่าให้พอของน้องหัน บ่ต้องให้นอ้องอ่อนอยู่คนเดียวเนาะเพราะว่ามันอันตรายมันเป็นผู้ยิ่งขนาะดพี่น้องอยู่กลางปา่ากลางตรงคนเดียวมันอันตรายนะเดี๋ยวสิพาไปเบิร์นใะห้พี่น้องเนาะว่าเพิ่นยูไปยูพี่น้องไปน้ำกัน Veins, i've been driving this train years in this lane there's no stopping this flame cause i came to the game and i changed it to play how i like rearranged it to my own domain yeah, yeah i got what it takes made lots of mistakes taking shots skipping breaks feeling lost feeling great popping off singing straight never stop never changed all the squad yeah, here to play yeah, and i've got something yeah. to say yeah i work hard each and every day i get lost in the words i say i don't push bars no i push play I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never captain's space. I won't stop till I hear him say. Oh. tôi tui tuyệt tuyệt à tuyệt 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 à chưa tuyệt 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 con tuyệt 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 มืัอนั้นเขามาพี่น้องพอดีเขามาหาครอบครัวไอ้ตุ้ยนี่แหละเนาะเราเพิ่นเพิ่นไปอยู่มืัอนั้นไหนไปทางหคอยู่ไช่ไฮไกลปะเนี่ยยุ่นเนื้อก่อนที่ไกลโอฮะยู่นเนื้อก่อนทีอยู่นเนื้อนี่เจ้าเอ้าเบิ้งปลาโถไฮก่อนที่นี่ยู่นเนื้อทึงคนไฮยู่นเนื้อทึงคนเจ้าเอ้าทางไปทางใด คืนวบนนั้นเขาอยู่บนที่นั่นเมื่อทำปะแกันเลียไปคืนขึนไปบนห้องคันวะใยทงคนอยูทงพูดทันตื้มป่าเข็ดเอะนี่วนี้เขาเบ่อยแถวนี้เขาพาเห็ดาแถวนี้เจเจระยะเขาว่าหนึ่พเมตรหนึ่พเมตรอย่งไรทงมันมันลนหนึ่งพัเมตรเนาะอันไกลจากอันนาเคื่อนนี่จากทางทางรถไฟนี่ อีกจักเดือนสิได้กลับเ้า3เดือน3เดือนเดือน3สิกลับเดือน3ซั่นอ้ายเฮ็ดให้อยู่นี่แล้วอายกลับไปบ้านเวลาเียวมาให้บไกโอยงไดยงบ่ยงมามาันเข้าแม่งแค่มันนี่่มาปุ๊บตุ๊บอยู่ทนั้นเฮ็ดปางเฮ็ดปางอยู่ทางนั้นอือมีหมู่นเขาอยู่บ้านแกุทอให้ทายอยู่นี่ นั่นเาองเก๋ให้ลูกซ้าอ้ายให้ลูกซ้าอ้ายไปที่เทื่อนบอกยุนน่นหนีคนเดียวนี่เวลา,าไปให้เรายนนนุ่นหนีคนเดียวอันตรายเด้เพราะว่าไปเพราไปอยู่พุง่งให้หลูกซายมาอยอะอืมเอาลูกซายมายอาย,มายู่ยวันนี้ไป่ยิ่งดูสันเอาของซีสัน<ม>สันขันน้องอ่อ,อนบพิ่งกไปเฮื่อนเราเวลาไปให้หันอ้ายเอาเราไปนำ้ำเออไปให้ก็ไปอันนี้นเงยๆผู้เฝ้าอยู่นี่ผม ลุงน้อยตื้นของลุงยิงเงีมันอันตรายนะผู้ยิงยุปปลาอย่างสี่คนเดียวเนี่ยปลามันปันไกลผู้คนนะคือมีทั้ว่าเวลาไปหารหันอัดไว้เลยไม่ได้ปานนี่อันเขามาลักเครื่องเสียคือยัองเขามามั่งจะเอาเครื่องคล้องอยู่ในเงินนี่เราปกติเดี๋ยวนี้เขาอันขอเขาบอกเขาเ่้านี่ và càng khơi nên chậm non càng biết này học tập hết việc cháu dần ừ chín lớp đi mà ở chín mình nó siêu hồ từ mà bò phao thằng khơi thằng cam thằng viên như này có tâm đây đơn có hay là, là, là xe đò đơn đền nướng hốt sen phao như thằng công คนกินให้นึน่นเดินลันซองของฉันลาวอะไรเอาเส้นลาวหอกเส้นลาวราวลาว,ว,วคือบ่มาเฝ้าวบัวบ๊าวเราเอาเองที่เขาแหละกินกินเขาก็ยังมานี่นก,นนกินกับตัมซุ่มกุ้งตัมบกหงตัมเองบอไปกินโยนอนจะคนจุนี่สี่คนนอนอยู่นี่นนนไม่นะสี่คนหรอกอันไอ้กับเมียอ้กับลูกไอ้สองคนสัตวลูกผู้น้อยเด้๋ยวไปนําแม่ที่เดี๋ยวนี้ไปนําแม่เอออันนี้เป็นบ้นแต่งอยู่แต่งกิน

บ่ได้ไปบ้านได้ปะไปเหินบ่จักจักมือไปเธอหนึ่งขนมมิเวจะเป็นคนขัดข้าวหนึ่งกลับมาไปซอกซื้อขนมกัมายู่นี่นะโอ้เอาเขามาอยู่นี่มากินอยู่นี่มากินอยู่นี้ขนมข้าวช้านี่มัดกับไปซอกซื้อแค่นั้นได้โอ้เออเข้าช้านหมดกับไปซอกซื้อมีคนลบมุขเทื่อมุขคู่กับดูรุซานโต้ต้นเสี้อวหลบหลเขามา ออยางไปหอดสมองอ่ะขนี่รดไปนี่น่าห่าเงี้ยไปนี่เป๊ะแข็งหนักนี่หอดองไปละล่านี่ก็หอดสมองประมาณสี่สิบแปดสามสิบนาทไห้างนีไอ้แมนส่นเขาอย่ก็เขาส่วนเขาเม่ไม่ไม่ละ เป็นส่วนพลาเเนาะน้องน้องก็ไม่ได้ทามมาใหายพื่อนเธอหนี่อายกับอันเมียอ่หนีอมิลูมันกันแต่คนแถวซี่สี่คนผูกก๊กแม็นยู่เฮือนอยู่เฮือนอันบักตู้ตู้ซื้อเอ่อเป็นผู้ชายที่ชาวเขาเงี้ยแล้วพอแล้วแล้วผู้ที่สองดูผู้สองผู้นี้องผู้ที่สองผู้นีิผู้ที่สามผู้สามเขาเงี้ยอยู่อันน้พุ่นมานึ่งปีนี้มานึ่งผู้ที่สี่เป็นผู้ลาห์ฮัมเราเจ้าหนี้

บอกไปแจ้งว่าบอกว่าเาไปกู้ไปยืมเงินนั่งผู้น้อไปแจ้งเลยนะบ่มีเงินเติบเยอะเขาถ้าทำหมดมือหมดเดินสิบเอ็ดสิบสองมีเงินมีเข้อมีน้ำในไข่เลยไปแจ้งเขาเขาเอาสีเดียวอันลูกชายคนนั้นเนี่แบบแบบอยากบอกอยากอันนึงเนาะเจ้าเจ้าโอ้ยตายละไอ้เราเราอาอันลูกสาวคนนี้มาอายุเฮไถ่น้ำเาเจ้าก็คือน้องบ้าอะไรเนาะมันเป็นคนขางที่เป็น ปลาดงพงไพ่นะมันไม่มีคนยุ่งหรอกอ่ะคืออีดูแบบอันหนองออนกําลังเป็นซาวชาวายุกลางป่าคนเดียวมันอันตราย <Okay. S 1> อายไปใช้ายไปเอาไปนําเลยไปให้เอาไปนํำรถ <Okay. S 1> อ,อันนี้ในสองห้าวิธีโอไอเขาไปบอกลูกชายอายมายุ่งนี่ถ้าว่าบม่เฮ็ดเบียกบม่เฮ็ดไทยไ่เฮ็ดเรื่องเราให้าหามาเฝ้าอยู่นี่ <Okay. S 1> อไายก็คุมมันได้โอ้ลูกชายอายนี่ปลาอยู่เพื่อนอะไรจเป็นอ่ะ สิบเก่าปีแล so so <So S 2> ้วมีแต่พอกับแม่ห้าเห็นใครแท้ามันเลยอย่างที่เป็นอ่ะมันหนึ่งก็จะเอาเมียแล้วเลี้ยงลูเลี้ยงเมียพวกกลุ่มเลยแล้วน้องออนคือใบเขาเห็นแล้วแล้วเข้ามาประหารเลยครับบอกเราอายุน้ำเออพี่น้อง้องโดมใเซนนี่ไบเจ้าทีนี้ก็ไปรพแล้วเราพวกเขาเห็นที่จบจบประหารเนาะหาพอดีมื่อนันมาห้าเราพอดีเห็นน้องอ่อนยุคคนเดียวเด็ดแหละ พอดีมีพี่น้องไลยๆคนเขาเจ้าเห็นนะนะเขาเจ้าก็เลยบอกบอกน้องกลับมาอีกท่นึงว่ามารบน้ำไอ้ถ้าว่าแต่รดน้ำอาอ้เราบอกว่าบุตรหงาหายน้องอยู่คนเดียวถ้าเป็นประเทศอืน่นนี่บ็ได้แล้วถ้าเป็นประเทศไทยอย่างนี้นอยู่คนเดียวนี่อยู่บม่ได้แหละแต่ว่าเฮาก็กันไปเนาะบุตรหลานอ,อยู่คนเดียวได้พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญทานหนึ่งได้เอาฟังกันมาํำครูคิวเนาะแซนกับพาสิพันกีบบอกว่าถามาเช่น ถ้าได้มาเห็นน้องออนกับเขาขั้วอีกหรอหมอกระจำนวนนี้ให้เพิ่นเพิ่นโบ้ประสงค์ออกซื่อหรอพี่น้องเนาะได้กันเนาะโอเคนอนเอาไอ้นี่ไงนะใจลายเออเอาขอบใจอันจะคล้องกันคนนะอ่าให้น้องออนขอบใจได้พี่ชมมอนนึงก็ได้โอ้ยพ่อในเพลินได้เลยมั้งเออเป็นวะ อปิดพรนคือนนองเบาเหมือนกันเลยนี่แล้วมองไม่ขึ้นขึ้นกะดีละแหละที่มาหนีไออยู่เฮี้ยนอะไรกีาบุญพายุมาเมื่อกี้ยุ่นนอกกันกับมิจิลีนอนกันนี่แม่นมื่นพักเนาะมือคำไปไทยบ่ได้ต่อไปตืมกาเฮตไทยกับคนขางไกลเติบเนาะอายว่ายุปุญอะไรพี่น้องยุกปลาดอยพุ่นแหละกะอุดเอาให้แต่เขาละลายเด้อให้เขาละลายน้องออนกับต่างใจเด้อเฮตไทยเฮตยังซอย ใช่พออะไรอนาคตเบิ้งสร้สางครอบครัวาม,มากอะเบิ้งยังพอคืนเนาะเนี่ยอนาคตาว่าบ่ได้แล้วเนาะบางทีไปได้แฟนได้สู่ผู้หลับผู้รวยเนาะเขาเจะเอาเบิ้งเขาเจะแย่งกันอย่าลืมพออย่าลืมแม่ด, <laughs> แด้วยเพิ่งอายสิกรับกวนเดือดสิแล้วเดือบเบิ้งปลาอยู่เคิร์นหนึ่งก็ได้ อมอบเงินจำนวนหนึ่งเน,ะนาะเซนฮาริบเบิลกีบเนาะของผู้ใหญ่ใจบุญทานหนึ่งเพิ่นบสถประสงค์ออกซื้อกะตองขอขาขอบใจเพิ่์นไลายเขาให้เพิ่นลยูด,ดีมีแหงเนะาะผาชักจักรดอกพายไข่เจ็บ <S <S พ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามครับส่วนเป็นกำลังแห่งใจกับเซนเดียวกันเนอะอาะซึ่งเฮามอบเงินให้เพิ่นแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนาเขื่อนพี่น้องนี่คือนาเขื่อนไฟฟ้าน้ำทานหนึ่งพี่น้องอ่าพอดีเขามาทางเขื่อนได้พี่น้องเขามาเขื่อนซ้ำเชื่อว่ามาโศกสีปลาพีีีีี่่่่่่่นนนนนน้้้้อออองงงกบบบททัไดดดพพมมาาาาเเเเะะ ปลายแล้วเหรพี่น้องนี่ปลานินปลานปลาในปลานในพี่น้องเน,ะน,น,ะนาะนักอยู่ซองโลคืงพี่น้องยังคืนอยู่ไปเป็ดยังกินเหรอพี่น้อเขาเป็ดลาบพี่น้องเป็ดลาบ,บกินอโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปลาบปลากินก่อนแต่ขอให้โมดสุภุสุคนที่เขามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจโจอยู่ดีมีแห้งประ,ะจ้าโลภัยไข่เจ็บปัทนาสิ่งใดกระโข่ได้ดังคำาคำปัทนาพี่น้องแล้วพบกันเนาะสบายดี